ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับวันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาเอาแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ NMC ตัวนี้นะครับใส่กล่องสแตนเลสนะครับเพื่อไปติดตั้งให้กับ Yamaha Mate EV ของผมนะครับแทนที่แบตตะกั่วกรดก้อนเดิมนะครับสีเขียวตัวนั้น ทีนี้ผมก็ใช้ตัวโฟมนะครับรองฐานแบตเอาไว้ให้สูงขึ้นมานะครับแล้วก็ด้านบนก็เหลือพื้นที่ไว้นิดนึงนะครับเพื่อที่ว่าเราจะทำปลั๊กนะครับต่อเข้ากับฝานะครับแล้วก็ปิดฝาได้นะครับ และด้านบนเราก็จะรองโฟมไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เขียนเอาไว้นะครับว่าแรงดันเรา 72 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ แล้วก็ทำการติดกาวร้อนนะครับทั้งนอกทั้งในแล้วก็ต่อปลั๊กเอาไว้อย่างนี้นะครับเพื่อป้องกันน้ำซึมเข้าไปนะครับ นี่นะครับเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับแบตเตอรี่เรา 72 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ NMC นะครับเป็น smart BMS นะครับดูเซลล์ดูกระแสดูพลังงานผ่านมือถือได้เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันนะครับ